สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ The Shelter เพชรเกษมสาย ห้า วันนี้เราสองคนจะพามาดูบ้านไทยที่ขายดีที่สุดและเหลือหลังสุดท้ายของโครงการค่ะ
มีความเป็นส่วนตัวเพียง ยี่สิบสอง ครอบครัว พื้นที่ส่วนกลางที่เพียงพอ มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสที่เล่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบไฟฟ้าเป็นระบบกึ่งใต้ดิน หน้าบ้านทุกหลังจะไม่มีเสาไฟฟ้า และถนนภายในโครงการจะเป็นคอนกรีตสแตมป์ทั้งหมดค่ะ เราไปชมฟังก์ชันภายในบ้านกันเลยค่ะ
ห้องแรกที่เราจะพากันไปดูนะคะ คือห้องรับแขก โถงรับแขกแบบ double volume สูงเกือบ หก เมตร เข้ามาก็จะรู้สึกได้ถึงความโปร่งโล่งสบายของห้องค่ะ
ถัดมาจะเป็นห้องรับประทานอาหารขนาดใหญ่นะคะ ที่ทางโครงการจัดไว้เนี่ยจะเป็นสำหรับ หก ที่นั่ง แต่สามารถปรับได้ถึง แปด ที่นั่งค่ะ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับห้องครัวแบบปิดนะคะ แล้วก็จะมีประตูออกซักล้างหลังบ้าน ที่เชื่อมต่อไปยังห้องแม่บ้านที่แยกไว้ด้านนอกอย่างชัดเจนดูเป็นสัดส่วนค่ะ ค่ะ เรามาดูอีกห้องของชั้นล่างนะคะ ห้องนี้นะคะ ตามฟังก์ชันบ้านเนี่ย เราจะจัดให้เป็นห้องนอนสำหรับเผื่อไว้สำหรับของครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนะคะ แต่เราจัดให้เป็นห้องทำงานค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้นสองแล้วนะคะ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่จัดฟังก์ชันไว้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ค่ะ และอีกห้องที่เป็นจุดเด่นของบ้านคือ Family Area เป็นห้องพักผ่อนขนาดใหญ่ มีพื้นที่เกือบ สี่สิบ ตารางเมตร สามารถจัดฟังก์ชันให้เป็นห้อง Home Theater จะดูหนังหรือร้องคาราโอเกะ ก็เหมาะสำหรับวันพักผ่อนของครอบครัวค่ะ
สำหรับชั้น สาม นะคะ นอกจากจะมีห้องนอน สอง ห้องที่มีห้องน้ำในตัว ห้องนั่งเล่น ห้องพระนะคะ ของเราก็ยังมีชั้นลอยค่ะ ชั้นนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของสำหรับเด็กๆก็ว่าได้นะคะ เด็กๆจะแอบขึ้นมาวาดรูปก็ได้ค่ะ แบบบ้านสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจผู้อยู่ค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้พิเศษสุดเพียง สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท จากราคาปกติ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะคะ ราคานี้คุ้มจริงๆค่ะ ได้บ้านติดถนนใหญ่ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ฟังก์ชันครบ ที่จอดรถถึง สี่ คันค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถนัดหมายเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า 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 สวัสดีค่ะ